สวัสดีครับ วันนี้เอา SRV ลายใหม่ล่าสุด ลายใหม่ล่าสุดคือ แต่ทุกๆ2-3 ปีผมจะแกะลายใหม่ แล้วก็งานก็จะละเอียดขึ้นนะครับ ละเอียดขึ้นกว่าเดิม อันนี้เป็นลายใหม่ ลายใหม่ล่าสุดแล้วก็สูตรใหม่ ตัวนี้เป็น SRV ยุคกลาง เป็นตัวที่อยู่ในกล่องที่ Fender เขาทำมาขาย คู่กับไอ้ Jimmy Ward นะครับ แต่ผมแกะแบบ original งานจะละเอียดกว่านะครับ จะไม่เหมือนที่เขาทำขายกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นสูตรใหม่ละนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง อันนี้ยังไม่เสร็จนะ อันนี้แค่ 80%เดี๋ยวมีย้อมไม้อะไรเพิ่มอีกเยอะนะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ตัวนี้ของน้อง อันนี้มีเจ้าของละนะครับ อันนี้ของผมเอง ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้เป็น SRV ยุคกลางนะครับ ให้ดูข้างหลัง เขาจะยังถลอกมาเยอะเท่ากับตัวเขาเรียกว่ายุคปัจจุบันนะครับ อันนี้จะเป็นยุคกลางที่เริ่มถลอกแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีโลโก้ SRV ตรงหัวนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาใส่กัน อันนี้เอามาให้ดู อันนี้เพิ่งเสร็จใหม่ ๆ เลยนะครับ